สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับนะครับ จากคลิปเมื่อคืนนะครับ คลิปเมื่อคืนนะ ผมตั้งสถานีไว้ที่บ้านนะครับ ก็คือใช้เครื่อง Gen สอง เป็นแม่ข่ายนะครับ ในระบบ Zello นะครับ ที่ตั้งคู่สถานีด้วยกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมนะครับ ก็คือตั้งเมื่อคืนเป็นสถานีก็คือ Gen สอง เป็นเป็นแม่ข่ายรับเครื่อง Gen สอง ที่ผมเดินทางมาจากลาดกระบังมาที่โรงพยาบาลนวมินทร์นะ น่าจะมี ยี่สิบ โลนะครับ ยี่สิบ กิโล แล้วก็ผ่านกล่องลิงก์ด้วยวิทยุสื่อสารเครื่องสองย่านสองบรรทัดนะครับนะ โอเคนะครับ แล้วก็ผมใช้เครื่องดำนะครับนะครับ สองสี่ห้าจุดหกเจ็ดห้า นะ เครื่องนี้นะ เข้าโทน เดี๋ยวผมจะลองกดจากเครื่อง Gen สอง ดูนะครับ ว่ามันจะตอบกลับมาที่เครื่องดำได้ไหมนะครับ อ่า ผมกดนะครับ ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นี่ครับ ตอบกลับนะครับ นี่นะ เสียงสะท้อนนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้กันเนาะ มันอยู่ใกล้กับ Zello ด้วยนะครับ เอาวางคีย์ก่อนครับ นะ ถือว่าโอเคนะ ผ่านนะ นี่ผ่านเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้บนรถของเขาก่อนดีกว่า อ่ะ โอเค หารถ รถวางก่อนได้ไหมนะไม่ได้นะครับ นะ ก็ลำบากนิดนึงนะครับ มือเดียวนะครับ โอเค อ่ะ กดคีย์รอบครับ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นี่ครับ เห็นไหม กดจากเครื่อง Gen สอง นะครับ เข้าวิทยุเครื่องดำนะ เครื่องดำนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ เครื่องดำแล้วผมทำเครื่อง Gen สอง ไว้ที่บ้านนะครับ เป็นสถานีก็คือ user นั้นกับ user นี้คุยกันได้นะครับ ก็ผ่านกล่องลิงก์ก็ผ่านเครื่องแดงสองย่านนะครับ สองย่านตอนนี้ผมห่างไกลจากบ้านลาดกระบัง ลาดกระบัง ลาดกระบังน่าจะมาถึงบริเวณโรงพยาบาลนวมินทร์เก้า มินบุรี น่าจะประมาณเกือบยี่สิบโลนะครับ นี่ครับ ผมอยู่โรงพยาบาลนวมินทร์นะ ให้ดูเลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นประกันสังคมนะครับ เห็นนะ นี่นี่อ้าวก็จากบ้านผมก็น่าจะประมาณยี่สิบโลนะ จากลาดกระบัง โอเค ผมกดคีย์ใหม่ครับ เดี๋ยวพอดีผมมือเดียวนะ ผมกดคีย์กิจ user นี้ครับ มองเห็นไหม กดเข้าไปครับ พูดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เห็นไหม ตอบกลับมาที่วิทยุสื่อสารเครื่องดำเครื่องนี้นะ สองสี่ห้าจุดหกเจ็ดห้านะ ใส่โทนเจ็ดสิบเจ็ดไว้เพื่อไม่ให้กวนทางข่ายอื่นนะครับ เห็นไหมเครื่องดำเสาก็เป็นเสาโมเดลลี่สั้นๆนะ อันนี้ผมทดสอบให้ดูเห็นเลยนะ เห็นภาพนะครับว่ากล่องลิงก์ประสิทธิภาพไม่ว่ากล่องเล็กกล่องกลางกล่องใหญ่ มันสามารถทำงานได้ประมาณไหนเห็นไหมครับ ผมตั้งลิงก์ไว้ที่บ้านก็ใส่โทนด้วยนะ จะได้ไม่มีสัญญาณคลื่นรบกวนมาเห็นไหมครับ ระยะทางก็ประมาณสัก ยี่สิบโลนะตีถ้ายี่สิบโลแล้วครับผมก็ขับมาลกนานเหมือนกันนะ จากบ้านผมผมวัดระยะทางถ้าเป็นทางอากาศก็ประมาณสิบ สิบโลกว่าถ้าทางถนนก็ยี่สิบโลมีตึกบังด้วยนะมีตึกนะ มีตึกโรงพยาบาลมีนู่นมีนี่เนี่ยครับเดี๋ยวผมอยู่ในลานจอดรถโรงพยาบาลนะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมันก็มีตึกบังนะด้วยเสาสั้นๆตัวนี้นะ ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับไหนนะ อ่าผมกดคีย์ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ได้ไหมหาสัญญาณหน่อยครับ มันไกลครับ อ่าต้องหันต้องหันเสาไปหานะครับ อ่า อืม น่าโอเคเดี๋ยวผมกดคีย์ใหม่ครับ อ่าโอเคต้องอ่าใกล้ๆเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ น่า ลองคีย์ครับ อ่านะครับ มันมีสัญญาณน้อยๆเนี่ยนะครับ ต้องตั้งตั้งค่าโอเคแต่ตัดไปแล้วนะครับโอเคผมจะกดใกล้ๆนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ นี่ครับ นี่นะครับนี่ระยะทางที่ประมาณเกือบยี่สิบโลนะ ตั้งสถานีเสาสูงประมาณสักประมาณ เอ่อ แปดเมตรได้นะครับเสาสลิมจิมนะ เสาเล็กๆแต่ริมจิมมันก็จะข้อดีมันจะพุ่งครับ นะครับก็ระยะทางนะมีตรงมีตึกบังค่อนข้างเยอะเลยนะ เนี่ยถือว่าตึกบังเลยนะ ก็ส่งมาได้ก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้กดจากวิทยุกลับไปนะครับนะเพราะผมคิดว่าวิทยุเสาสั้นๆนี้จะกดไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเที่ยวก่อนแก่ Zello Network เลยนะครับทดสอบนะครับทดสอบสถานีลิงก์ที่บ้านนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ